ครับสวัสดีครับ FC ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดว่ากอ นะบ้านว่ากอ ครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็น บริเวณที่พระจอมเกล้านะครับคิงรามาโฟนะครับ ท่านได้ทำนายการเกิด สุริยปราคานะครับที่แห่งนี้ นะครับท่านได้เข้ามาเชิญ ท่านทูต และหลายประเทศท่านโชว์เขาเรียกว่าศักยภาพทางด้าน ดาราศาสตร์เรื่องทางด้าน mathematics นะครับ ในการคำนวณการเกิดสุริยปราคาที่นี่ นะครับโดยมีผู้ร่วมเป็นสักขีพยานคือทูตจากหลาย ๆ ประเทศในขณะนั้น นะครับนี่คือ ลักษณะนะครับเขาเรียกว่าทะเลที่สวยงามและ แรงนะครับ แล้วก็มีความ สะสวยมีความศักดิ์สิทธิ์เรียกว่ามีมนต์เสน่ห์ นะครับทุกๆที่นะครับ นี่คือทะเล บริเวณหาดว่ากอนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับสวัสดีครับ FC